เราเริ่มออกเดินทางจากโรงแรมที่เวโรนานะคะ ประมาณหกโมงค่ะ เพราะว่าอยากจะขับสบายๆ แล้วก็อยากจะไปแวะเมืองหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะคะ ชื่อเมืองอินเทอร์ลาเกนค่ะ เดี๋ยวไว้ไปดูกันนะ ขับมาได้สักพักนะคะ เราก็มาแวะเติมน้ำมัน แล้วก็อยากได้กาแฟมากค่ะตอนนี้ เพราะว่าออกจากโรงแรมที่แรกเช้าเนาะ ก็เลยไม่ทันได้ทานอาหารเช้าค่ะ ตอนนี้กำลังผ่านเหมือนเป็นเขตแดนเข้าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้เราต้องขึ้นรถไฟนะคะ ก็คือขับรถเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ขึ้นรถไฟเพื่อที่จะเข้าไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้จริงๆเป็นความรู้ใหม่นะ ตอนแรกเราไม่คาดคิดว่าจะต้องขึ้นรถไฟไปอ่ะ ก็คือไม่คิดเลยว่าต้องเสียตังค์ <laughs> พูดง่ายๆ ตอนแรกมีเส้นทางที่เราเปิดจาก map เอาอะค่ะ ก็เลยอ่ะ ก็ ก็ในเมื่อมันไปไม่ได้เนาะ ก็ ก็ต้องเสียตังค์เนาะ <laughs> ก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่ารถเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกยังคิดเลยว่าแบบจะทันหรือเปล่าอันนี้ก็คือเราปักหมุดเป็นโรงแรมปลายทางนะคะ ก็ใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงอะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปแวะที่อินเตอร์ลาเกนก่อนเนาะ ตอนขับมานะคะ เห็นสัญลักษณ์นี้ ตอนแรกนึกว่าแมคโดนัลล์ค่ะ คือสงสัยเราจะหิวอะนะ จริงๆไม่ใช่อะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นธงอะไรเหมือนกัน ความโหดของเส้นทางนี้นะคะ คือขับขึ้นเขาค่ะ แล้วมันมีความแบบ เลี้ยวหักศอกเยอะมากอะ จะบอกว่าตะคริวจะกินอะ คือเกร็งมาก เมื่อกี้คือแวะจอดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการพักขาด้วยนะคะ เพราะว่ารถใหญ่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ก็เลยคิดว่าให้เขาไปก่อนแล้วกัน เราไม่รีบ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือเหมือนเป็นจุดพักชมวิวอะ แล้วก็คือที่เนี่ยเนื่องจากสวิตเซอร์แลนด์เขาขึ้นชื่อเรื่องชีสนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นวัวเยอะมาก เพราะว่าเป็นแหล่งทำชีสเนาะ มาถึงแล้วคุณอินเตอร์ลาเกน คือเป็นแม่น้ำสายเดียวที่สีสวยขนาดนี้นะคะ นี่คือเราไม่ได้แต่งสีใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นสีจริงจากกล้อง ลมแรงมากค่ะ คุณเรามานั่งทานข้าวอยู่ที่เหมือนเป็นทางเดินนะคะ แต่เขามีที่นั่งให้นั่งแบบเนี้ย น่ารักดี แล้วก็ซื้อข้าวมาจากร้านชื่อ Co-op นะคะ เป็นเหมือนแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ ก็เป็นอาหารกล่อง เพราะว่าอยากมานั่งชิลๆมากกว่าไปนั่งร้าน รีสอร์ทเนาะ ไปนั่งร้านอาหารมันก็ มันก็จะได้อีก feel นึงอะ มันก็แพงด้วย ขาดไม่ได้นะคะ ก็กาแฟค่ะ มีแมคโดนัลด์อยู่ฝั่งตรงข้าม ไปกันต่อดีกว่าค่ะ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ได้คีย์การ์ดมาเช็คอินแล้วนะคะ เราอยู่ที่ชั้นสามนะคะ ระหว่างที่เดินขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็สังเกตเห็นว่าหน้าห้องแต่ละห้องอ่ะจะมีชื่อกับประวัติแล้วก็ปีของบุคคลอยู่ ซึ่งก็อ่านแล้วอ่ะ ก็คือคนที่เคยไปพิชิตภูเขาที่ชื่อไอเกอร์นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะมีทั้งคนที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าแต่ว่าอย่างน้อยเขาเป็นคนที่พิชิตยอดเขานี้ได้อะนะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แวะไปหาซูเปอร์ <laughs> อันนี้ก็เดินหาเครื่องดื่มก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกหิวน้ำแล้ว ที่เซอร์ไพรส์คือเจอโคโค่แม็กค่ะของบ้านเรา แต่ด้วยราคาเนาะ กลับไปทานบ้านเราแล้วกัน
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust.
Good morning ค่ะทุกคน เรามาทาน breakfast ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเขากันนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพให้นะคะ ถ้ายังมีแรง อาหารเช้าที่นี่เขาแบบเหมือนใส่ถาดเนาะ แล้วเราก็ไปเดินเหมือนโรงอาหารสมัยเด็กๆเลยอะ เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ แผนของเราก็คือนั่งกระเช้าขึ้นมาหนึ่ง step นะคะ แล้วก็เดินขึ้น แล้วก็ค่อยเดินกลับลงไปเป็นไปจนถึงโรงแรมเลยค่ะ ตอนที่เดินผ่านไปนะคะ พอดีมีคนจะเล่นพาราชูทนะคะ เราก็ไปยืนลุ้นกับเขาอะค่ะ เหมือนแบบ คนหนึ่งเขายังกางไม่ขึ้นเนาะ ก็ไปยืนลุ้นกับเขา จริงๆไม่ละค่ะ หาเรื่องพักเหนื่อยค่ะ
Been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ตอนนี้เรามาพักทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ ก็จริงๆเป็นของที่เอามาจาก breakfast เมื่อเช้านะคะ เพิ่งสังเกตนะคะว่ามือบวมค่ะ เพราะว่าแหวนแน่นเชียว ใกล้จะถึงข้างล่างแล้วค่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะ แม้แต่หมวกนี่ก็อยากจะโยนทิ้งมาก <laughs> คือเข่าเข่าแบบไม่ไหวแล้วอะ แต่ว่าดีค่ะ คือแบบ <sighs> มันดีอะ <laughs> ตอนนี้เดินใกล้ถึงข้างล่างแล้วค่ะ อากาศดีมาก แล้วก็ทุกอย่างที่มีอยู่บนตัวนี่อยากจะโยนทิ้งมากค่ะตอนเนี้ย <laughs> ทุกอย่างดูหนักไปหมด แล้วก็เข่าดูไม่เป็นใจมากเลยอะตอนเนี้ย <laughs> คือหยุดเดินไม่ได้นะ ถ้าหยุดอาจจะไม่ได้เดินอีกเลย เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างแล้วกันนะคะ ถึงแล้วทุกคน แต่สภาพคือเข่าเข่าดิฉันไปหมดแล้วเนี่ย ขอนั่งพักก่อน แล้วก็อยากได้เบียร์เย็นๆ มากๆ ได้เวลาพักผ่อนของดิฉันแล้วค่ะ ก็ไม่ไหวค่ะ ตอนนี้ต้องสลัดรองเท้าทิ้งมากอะ นั่งพักไปก่อนค่ะ ตอนขากลับนะคะ เราแวะซื้อชีสนะคะ ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ บ้านชาวบ้านที่เขาแขวนป้ายว่าเขาขายชีสนะคะ โดยให้โจทย์คุณป้าว่าเรามีเงินสดอยู่แค่นี้นะคะ <laughs> ก็ให้คุณป้าตัดมาจำนวนเท่าที่เงินเราจ่ายได้นะ เพราะคุณป้าไม่รับบัตรเนาะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้คือเปลี่ยนแผนนะคะ เดี๋ยวเราจะขับยาวเข้าไปพักที่แฟรงก์เฟิร์ตเลยดีกว่า นี่ก็มาแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนี่แหละ คิดว่าไปพักแล้วก็พักเลยดีกว่า <laughs> เพราะพรุ่งนี้จริงๆมีภารกิจก็คือไปซื้อของฝากเล็กนิดนิดหน่อยๆนะคะ ก็เลยไม่อยากแบบบีบคั้นตัวเองมากเกินไป ตอนนี้คิดว่าเข่าไม่ไหวแล้ว ก็น่าจะไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตประมาณสักห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก็ดีกว่านะคะ จะได้เหมือนแบบนอนพักยาวๆทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะต้องกลับแล้วด้วยเนาะ ก็จะได้สบายๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แฟรงก์เฟิร์ตเลยแล้วกันนะคะ นี่คือ skip มาเช้าของอีกวันหนึ่งเลยนะคะ เมื่อคืนไปถึงค่อนข้างดึกค่ะ เลยไม่ได้ถ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ นอนเลยอะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เราเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็เลยมาทานกาแฟกับ ขนมปังจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่โปรดปรานของเรานะ แต่ว่าอยู่ที่นี่เนาะก็ทานได้แหละชีสก็อร่อยดีค่ะ ก็วันนี้มีภารกิจสุดท้ายค่ะ คือมาซื้อของ ที่ตั้งใจจะซื้อ ที่ ดี เอ็ม นะคะ อารมณ์แบบ วัตสันบ้านเราแหละ ก็เดี๋ยวไปตามล่าหาของที่อยากจะซื้อนะคะ แล้วก็ ไปดูว่า จะใส่กระเป๋าที่เอามาไหวไหม นี่แหละคือสิ่งที่แบบเมื่อคืนคิดทั้งคืนนะคะ ว่าแบบเฮ้ยจะยัดของหมดไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวดูค่ะ คืนนี้เดินทางออกตอน สองทุ่มสี่สิบนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะไปถึงสนามบินสักห้าโมงสี่สิบนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องขากลับเลยละกันเนาะ ทุกคนคะ ตอนนี้สี่โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัว ไปที่สนามบินกันแล้วนะคะ ก็พยายามยัดทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ก็คิดว่าตัวเองแพ็คได้ดีประมาณนึงนะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินค่ะ ก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เราก็มาหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ นิดๆหน่อยๆ พอได้เวลาขึ้นเครื่องนะคะ เครื่องเป็นคนละรุ่นกับรอบที่บินมานะคะ แต่ว่าเราจองที่นั่งที่เดิมคือ สิบเก้า เอ ไว้นะคะ แล้วก็ของกระเป๋าของเล็กๆที่เขาให้บนเครื่องอะค่ะ ก็ไม่เหมือนกับขามาด้วยเนาะ ขารอบนี้ก็คือมีที่ปิดตา มีที่อุดหู มีถุงเท้าให้ด้วยนะ เออ แต่ถุงเท้าสีส้มนั่นของเรานะคะ เราเตรียมของเรามาเอง ไม่ เราไม่ทราบว่าเขาจะให้ถุงเท้าอะเนาะ พวกรีโมทหรือว่าช่องอะไรต่างๆก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีที่ อันนี้มีที่วางแก้วให้ด้วย แก้วเป็นแก้วเรานะคะ ก็ได้เวลา take off กันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพเนาะ ได้เวลานอนแล้วค่ะ Good night นะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ก็กำลังรอรถมารับนะคะ จะได้กลับบ้านแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันกับการขับรถเนาะ เอาไว้เราเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Why you keeping me waiting?